ใช่แล้ว
พรุ่งนี้จะมีอีกประมาณ 2,000 กว่าคน
อ้าว
ได้ไหม500 นี้โอเค
ครับ
สบายๆอยู่ เยอะกว่านี้ได้ไหม เพราะจริงๆแฟนคลับคุณเยอะกว่านี้
ความจริงเยอะกว่านี้
ก็เซ็นไหว
พวกเราขอเป็นหุ่นยนต์แล้วกันครับ
ระบบ auto
ไม่ก็เป็นเครื่องปั๊มอะไรเงี้ยเครื่องปั๊ม
เครื่องปั๊มเครื่องปั๊ม โอเค เหลือคนสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวให้กำลังใจพี่เช่ด้วย นะครับ เซ็นจนถึงคนสุดท้ายจริงๆนะครับ วันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่อยู่ในบรรยากาศ fansign ของ Trinity นะครับ น่าจะมีความสุขนะครับ แล้วก็ได้สัมผัสบรรยากาศที่เราน่าจะห่างหายจากงาน fansign ไปนานพอสมควรนะ
ใช่บางคนเนี่ยเราไม่ได้เจอเขามาแบบ2 ปีอย่างเงี้ยคือแบบเจอล่าสุดก็ครั้ง fansign ครั้งก่อนอะไรเงี้ย
ครับผมอุ้ยนานเหมือนกันนะแจ็คกี้นะนานมาก
ใช่แบบ หลายคนมาเจอแบบว่าช่วง ก่อนโควิดแล้วก็เพิ่งมาเจออีกทีช่วงนี้เลย
ครับ หลังจากพอโควิดระบาดก็ไม่ได้เจอแบบงานแบบ Exclusive แบบนี้เลย
ใช่ ใช่
นะครับ วันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ เมื่อกี้เห็นมีป้ายฟงป้ายไฟ ถือขึ้นมาแจ็คกงแจ็คกี้ด้วยนี่ เห็นหมดนะ เห็นหมดนะ เอาล่ะคนสุดท้ายครับ พี่ปอร์เช่เสร็จเรียบร้อยแล้วปรบมือให้พี่เช่หน่อ
เย
ย
้
เป็นไงพี่เช่ บิดเมื่อยก่อนไหม
ไหล่ผมตอนนี้แข็งมากเลย
เอาละฮะตอนนี้3หนุ่ม Trinity ของเราเสร็จแล้วนะครับ อย่างที่พี่โด่งบอกไป เราจะเข้าสู่ช่วงของถ่ายภาพ group photo กันด้วย
ครับ
นะครับ เดี๋ยวให้ทั้ง3ท่านนะครับ พักก่อนแป๊บหนึ่งก็ได้นะ ดื่มน้ำซับหน้ากันหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆลงไปฝั่งนี้ก่อนได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานนะครับ ขึ้นมาเซตเก้าอี้แป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณแจ็คกี้ ปอร์เช่ แล้วก็เติร์ดนะครับ รวมไปถึง stage ของเรานะครับ <laughs> เฮ้ย พี่เช่ครับ เดี๋ยวนี้แกล้งน้องแบบนี้เลยเหรอ เอ้ย โอ้ย เฮ้ย พี่แจ็คกี้ พี่โด่งขอโทษที่ save ไม่ทันจริงๆ พี่ไม่คิดว่าเติร์ดกับปอร์เช่จะแกล้งเราแบบนี้ <laughs> อ่ะ มาเลยครับ เรียนเชิญเลยครับ เรียนเชิญเลยครับ เรียนเชิญเลยนะครับ เดี๋ยวพี่โด่งขออนุญาตนะครับ นับเร็วๆให้นะครับ fansign event แห่งนี้นะครับ ถ่ายภาพร่วมกับ 3 หนุ่ม Trinity ของเรานะครับ โดยที่เดี๋ยวให้ปอร์เช่ เติร์ด แล้วก็แจ็คกี้ถ่ายภาพกับแฟนๆหน่อยนะครับ เรียนเชิญนะครับ ตรงนี้นะครับ ได้ครับ ข้างหลังไหนขอพี่โด่งขอดูหนะครับ ขอดูมือนะครับ จะถึงแถวไหน โอ้โห เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งช็อตนะครับ ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ สวยมาก สวยมาก สวยมากครับ ตอนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวพี่โด่งนับให้นะครับ one two three วู้ฮู้ ขออีกกล้องหนึ่งนะครับ ภาพสวยมากครับสำหรับงาน fansign ของ Trinity ในวันนี้นะครับ one two three อ่าฮะ ได้ไหมครับ ครบนะครับ ขออีกหนึ่งกล้องนะครับ โอเคครับ one two three นะครับ เชิญครับ เชิญครับ ตรงนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วฮะ <laughs> ถ่ายเสร็จแล้วครับ ภาพวิดีโอเรียบร้อย เอาล่ะพวกเราโบกไม้โบกมือหน่อย เย้ ส่งไมค์ให้กับศิลปินเราเลยครับ ได้เลยครับ ส่งไมค์ให้กับงาน fansign วันแรกของพวกเราครับ พี่โด่งต้องขอขอบคุณ Twilight ทุกคนด้วยนะครับรวมไปถึง
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสามหนุ่ม TRINITY ด้วยพวกเราส่งเสียงปรบมือให้เลยแล้
ครับ เออขอบคุณ
ว
ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ทุกคนมากๆครับผม
ครับ เดี๋ยวให้พี่เช่นะครับ เป็นตัวแทนนะครับ ฝากถึงผลงานแล้วก็ให้หลาย ๆ คนเนี่ยที่อยากจะติดตามผลงานของ Trinity เนี่ยตามได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับพี่เช่ครับ
ได้ครับก็ทุกคนน่าจะรู้นะครับว่าติดตาม acc หลักของ Trinity เลยนะครับ หรือว่า 4NOLOGUE นะครับผมก็ฝากพวกเรา 3 คนด้วยนะครับ ฝากกระดูกพวกเรา 3 คนด้วยนะครับผม
ฝากด้วยครับผม
<laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่มางานวันนี้นะครับ ก็หวังว่าเราจะ fulfill อะไรบางอย่างให้เพราะว่ารู้สึกดีมากที่ได้เจอกันอย่างนี้นะครับ
ครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอแล้วก็
ครับ
เราก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
อือฮึ
เสียงอาจจะแห้งไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังได้อยู่นะครับผมก็
ยังได้อยู่
มีความสุขมากๆครับทุกคน
นี่เติร์ดหน่อยครับ อยากฟังเสียงเติร์ดความรู้สึกนิดนึงด้วยก็ได้วันนี้
ก็ วันนี้พวกเราก็มีความสุขมากๆนะครับ ที่ได้กลับมาเจอทุกคนก็คิดถึง Twilight มากๆ แบบไม่ได้เจอกันแบบนี้มานานแล้วก็หวังว่าทุกคนจะ happy เหมือนกับที่พวกเรา happy นะครับ
ครับ
ไว้เจอกันใหม่นะ
เจอกันใหม่นี่คือ
เจอกันนะคร
เจอกันคัรับ
บ
วันพรุ่งนี้เลยนะ
ใช่ใช่
<laughs> วันพรุ่งนี้เดี๋ยวกลับมาเจอ มีใครมาวันพรุ่งนี้บ้างส่งเสียงให้ Trinity หน่อยแล้ว พรุ่งนี้จะมาอยู่กันแบบนี้อีกตั้งแต่ 11 โมงยัน 4 โมงครึ่งแบบนี้นะครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ
โอเค
สถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับ พี่โด่งขอบคุณมากๆนะครับสำหรับโรงภาพยนตร์
ขอบคุณครับ
SF World Cinema Central World วันนี้ด้วยนะคร
ขอบคุณครับ ขอบัคุณครับ
บ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
เอาล่ะ
ับ
นะครับ
เจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับซิงเกิลต่างๆของ Trinity ที่เพิ่งปล่อยออกมา แล้วก็ซิงเกิลล่าสุดอย่าง โอโอด้วยนะครับ เพลงนี้ตั้งใจทำกันมากๆ ภาพบรรยากาศ MV สวยมากๆ สามารถเข้าไปดูใน YouTube ได้แล้วด้วยนะครับ
ใช่ใช่ครับ
เอาละครับ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับปอเช่ครับ
ก็ฝากทุกเพลงเลยในEP แรกนะครับผม Life Ain't Over Nobody I Don't Miss You แล้วก็ OO นะครับผมตอนนี้ดู MV ได้นะครับ ทาง YouTube 4NOLOGUE นะครับ แล้วก็ทุก streaming เลยนะครับผม ฝากด้วยนะครับ
ครับผมเอาล่ะวันนี้ขอบคุณเติร์ดขอบคุณแจ็คกี้ขอบคุณปอเช่ครับขอบคุณมากคร
ฝากด้วยครับ
ขอบคุณคัร
บ
ครับ พี่โด่งครั
บ
ขอบคุณมากจริงครับ fansign event ของ Trinity นะครับรวมไปถึง
บขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Twilight ทุกคนด้วยครับปรบมือให้กับ Twilight ทุกคนด้ว
ครับ
ย แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับเรากลับมาเจอกันใหม่แน่นอนวันนี้เวลาของเราหมดแล้วจริงๆนะครับ นะฮะขอบคุณด้วยนะฮะเดี๋ยวให้น้องๆไปพักเลยนะครับพรุ่งนี้ใครมามาเจอกันอีกทีนึงนะครับขอบคุณมากจริง
บ๊ายบาย